ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการแก้ไขในเรื่องของหลอดไฟหน้าซ้ายไม่ติดของเชฟโรเลตคันนี้นะฮะ โอเค โอเคก็แก้ไขเสร็จสิ้นนะฮะ ไฟสูงค้างไว้ครับ ไฟต่ำครับ โอเคก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่มีปัญหาเรื่องของหลอดไฟหน้าซ้ายไม่ติดนะครับ ก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะฮะศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ
Said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm
หนึ่งไฟระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะครับผม Chevrolet Sonic นะฮะมาทำการแก้ไขของหลอดไฟหน้าขวาหน้าซ้ายไม่ติดนะฮะ ก็ทำการแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศการแก้ไขของไฟหน้าซ้ายไม่ติดของ Chevrolet Sonic คันนี้